เออก็ช่วงนี้ก็เป็นวันเมื่อวานนะครับเป็นวันวาเลนไทน์ เออผมก็อยากจะพูดถึงเรื่องความรักหน่อยนะครับ ในมาระโกบทที่สองข้อสามสิบเอ็ดบอกว่า จงรักเพื่อนบ้านของเจ้าให้เหมือนรักตัวเอง จงรักเพื่อนบ้านของเจ้าให้เหมือนรักตัวเองก็คือว่าให้เรารักคนที่เข้ามาอยู่ในชีวิตเรานะครับให้เหมือนกับที่เรารักตัวเองจริงๆเนี่ยก็มีคนที่สำคัญต่อเราหลายคนนะครับเช่น ลูกของเราสามีของเรา ภรรยา พ่อแม่เพื่อนของเรานะครับที่ที่เราเนี่ยอยากจะรักเขาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่สำคัญต่อเราเราก็อยากจะรักเขานะครับ แต่ทีนี้เนี่ยข้อข้อพระคัมภีร์ที่ผมอ่านไปเนี่ยจงรักเพื่อนบ้านของเจ้าให้เหมือนรักตนเองเนี่ย มันสะท้อนให้เราเข้าใจบางอย่างว่า ถ้าเราจะรักคนอื่นเนี่ยต้องรักใครก่อนเอ่ย ต้องรักตัวเองก่อนนะครับเราถ้าเรารักตัวเองเราถึงจะรักคนอื่นได้ดังนั้นเนี่ยเรารักคนอื่นเรารักคนอื่นได้แค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยรักตัวเอง แค่ไหน คือยังไงเนี่ยเราไม่มีทางที่รักคนอื่นได้มากกว่ารักตัวเอง เรารักตัวเองแค่ไหนเราก็รักคนอื่นได้น้อยกว่าหรือเท่ากับที่เรารักตัวเองนะครับ การรักตัวเองเนี่ยก็ส่งผลโดยตรงต่อการรักคนอื่นดังนั้นถ้าเราอยากจะรักคนอื่นสิ่งที่เราจะต้องเอาใจใส่มากๆซึ่งเป็นสิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับก็คือว่าเราต้อง รักตัวเองก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องการรักตัวเองเพราะว่ามันจะส่งผลอย่างเป็นธรรมชาติต่อการรักคนอื่น ผมจะพูดถึงการรักตัวเองนะครับการรักตัวเองเนี่ยไม่ใช่ ทำในสิ่งที่เราอยากทำหรือปรนเปรอตัวเองในสิ่งที่ตัวเราอยากได้ไม่ใช่ให้ตัวเราในสิ่งที่เราอยากจะให้เพราะว่าเราเนี่ยมีความมีธรรมชาติบาปเรามีความปรารถนาหลายอย่างที่ที่เป็นความบาปดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะได้สิ่งที่เราอยากจะให้กับตัวเองเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีกับตัวเองเสมอไป การรักตัวเองเนี่ยหมายถึงการที่เราทำสิ่งที่เสริมสร้างให้ตัวเอง เราทำบางสิ่งบางอย่างที่มันเสริมสร้างตัวเราซึ่งมันจะช่วยให้เราเนี่ยรักคนอื่นได้ดีขึ้น มันไม่ได้หมายความว่าให้สิ่งที่ตัวเองอยากจะได้ถ้าเราให้สิ่งที่เราอยากจะได้เราคงจะกินนอนเที่ยวไม่ทำงานถูกไหม เราคงจะแก้แค้นคนที่ทำไม่ดีกับเรา เราคงจะแซงคิวเราคงจะขโมยเพราะว่า อันนั้นเป็นสิ่งที่เราอยากจะได้เราอยากจะทำดังนั้นเนี่ยการที่เรารักตัวเองเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราให้สิ่งที่เราอยากจะได้แก่ตัวเองเพราะว่าหลายๆครั้งหลายๆครั้งเนี่ยความปรารถนาของเราก็เป็นความปรารถนาที่ที่เป็นบาปนะครับแต่ว่าการรักตัวเองหมายถึงเราทำสิ่งที่เสริมสร้างตัวเราซึ่งจะช่วยให้เราเนี่ยรักคนอื่นได้ดียิ่งขึ้น ถ้าเราบอกว่าเรารักตัวเองเราอยากจะมีบ้านหลังใหญ่ๆมากๆอยากจะมีเงินเยอะๆก็ทำงานหนักมาก จนเครียดไม่ได้นอนหลายๆวันเราจะรักคนอื่นได้ไหมนี่ ก็คงไม่ได้อย่างนี้เนี่ยก็ไม่ใช่การรักตัวเองครับแต่ว่าถ้าเกิดเราทำงานพอดีมีเวลาพักผ่อนเพียงพอ มีการ วางแผนการใช้จ่ายเป็นอย่างดีเราก็สามารถที่จะรักคนอื่นได้ถูกไหมเพราะว่าพอเราทำอย่างนี้ปุ๊บเราก็เสริมสร้างตัวเองการเสริมสร้างตัวเองเป็นการรักตัวเองมันช่วยให้เรารักคนอื่นได้ วันนี้นะครับผมก็อยากจะพูดถึงการรักตัวเองแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นวันนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่เสริมสร้างเรามากๆจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรารักคนอื่นได้มากขึ้น ผมอยากจะพูดถึงเรื่องนี้นะครับ ให้เรารักตนเองโดยใช้เวลากับพระเจ้าทุกๆวัน จริงๆแล้วเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาผมเห็นว่าการรักตัวเองเนี่ยอันนี้ดีที่สุดละการที่เราใช้เวลากับพระเจ้าทุกๆวันเป็นการให้สิ่งดีกับตัวเองที่ดีที่สุด ผมคิดไม่ออกว่าคนที่รักตัวเองแล้วไม่ใช้เวลากับพระเจ้าจะรักตัวเองได้ยังไง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นเหมือนกับแกนกลางของชีวิตเราเป็นพลังชีวิตของเราเป็นสิ่งขับเคลื่อนชีวิตเรา ถ้าเราไม่ได้ใช้เวลากับพระเจ้าทุกๆวันเราก็ไม่ได้ให้สิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่สำคัญที่สุดให้กับตัวเอง เราก็คงไม่มี ปัญญาจะไปรักคนอื่นได้ครับ หลายๆครั้งเนี่ยเออเราก็คิดว่าการรักตัวเองเนี่ยเป็นการให้สิ่งดีกับตัวเองเช่นการกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพการออกกำลังการพักผ่อนที่เพียงพอการคบกับเพื่อนที่ดีสิ่งเหล่านี้ก็ก็ใช่นะครับผมก็ก็มองว่าเป็นการรักตัวเองเหมือนกันก็เป็นสิ่งที่ที่เราจะต้องทำและก็ขาดไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่านั้นสิ่งที่ดีกว่านั้นในการรักตัวเองก็คือการที่เราเนี่ยจะใช้เวลากับพระเจ้าทุกๆวันครับ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมผมเห็นว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากแล้วผมก็ได้ รักตัวเองโดยการใช้เวลากับพระเจ้าทุกๆวัน ผมเห็นถึงความแตกต่างในชีวิตผมเมื่อผม คิดว่ารักตัวเองโดยการไปทำอย่างอื่นแต่ไม่ได้แสดงความรักตัวเองโดยการใช้เวลากับพระเจ้าทุกๆวันชีวิตมันก็ก็ย่ำแย่ลงแต่ช่วงที่ผ่านมาเมื่อผม เอาจริงเอาจังกับการใช้เวลากับพระเจ้า ผมก็รู้สึกว่าชีวิตมันดีขึ้นผมได้รู้สึกว่าผมได้ให้สิ่งที่ดีกับตัวเองอย่างแท้จริงได้รักตัวเองจริงๆนะครับ ผมก็เห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้ว่าผมจะระวังเรื่องการกินระวังเรื่องการนอนพักผ่อน แต่ชีวิตมันก็ยังไม่โอเคนะครับจนกระทั่งผมมาใช้เวลากับพระเจ้าเนี่ยผมถึงรู้สึกว่าเออชีวิตมันมันมันโอเคขึ้นผมจึงได้ตระหนักว่าถ้าเรารักตัวเองจริงๆเนี่ยเราควรจะให้สิ่งที่ดีที่สุดและสำคัญที่สุดกับตัวเองคือการใช้เวลากับพระเจ้าแล้วมันจะส่งเสริมให้เราเนี่ยสามารถที่จะรักคนอื่นได้ด้วยนะครับ ดังนั้นดังนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ยเออผมก็เลยอยากจะพูดถึงการใช้เวลากับพระเจ้า สักสักสี่ขั้นตอนนะครับพอเราเข้ามาหาพระเจ้าในแต่ละวันเนี่ยมีมีสี่ขั้นตอนที่เราควรจะทำแล้วก็ผมก็เชื่อว่าสิ่งที่ผมจะพูดวันนี้เนี่ย เอ่อเราสามารถเอาไปใช้ได้จริงแล้วก็จะเกิดผลดีจริงๆนะครับ ดังนั้นถ้าเราอยากจะรักตัวเองโดยการใช้เวลากับพระเจ้าทุกๆวันนะครับ สิ่งแรกที่เราทำก็คือใช้เวลากับพระเจ้าในแต่ละวันเมื่อเราเข้ามาหาพระเจ้าสิ่งแรกที่เราน่าจะทำนะครับก็คือ ใคร่ครวญสิ่งที่พระคำบอกว่าได้เกิดขึ้นแก่เราแล้วเมื่อเชื่อในพระคริสต์สิ่งแรกที่เราควรจะทำก็คือว่าให้เราใช้เวลาเนี่ยใคร่ครวญสิ่งที่พระคำได้บอกว่าได้เกิดขึ้น แก่เราแล้วเมื่อเชื่อในพระคริสต์เช่นเราได้รับการชำระล้าง จากบาปด้วยโลหิตของพระเยซู พอเราเข้ามาหาพระเจ้าเราก็ใคร่ครวญว่าเมื่อเรามาเชื่อพระเยซูเนี่ยอะไรบ้างที่เราได้รับแล้ว อันแรกการชำระล้าง ให้บริสุทธิ์โดยโลหิตของพระเยซู พอเรามาใคร่ครวญเรื่องนี้นะครับ เราก็คิดถึงชีวิตของเราเอเมื่อวานเนี่ย เราทำอะไรบ้างที่ไม่ถูกต้อง เมื่อวานซืนทำอะไรบ้างที่ไม่ถูกต้อง ที่พระเจ้าไม่พอพระทัย พี่น้องรู้ไหมว่าแค่ทำอย่างนี้เนี่ยก็ทำได้ทุกวันไม่มีวันจบสิ้นละ เอ่อ อะไรบ้างที่เป็นสิ่งที่เราพูดแล้วมันพระเจ้าไม่พอพระทัยอะไรบ้างเป็นท่าทีในใจที่พระเจ้าไม่พอพระทัยอะไรบ้างเป็นการกระทำของเราที่พระเจ้าไม่พอพระทัย เรานัดเพื่อนไว้สิบโมงเรามาสิบโมงครึ่งเราคิดว่าพระเจ้าพอพอพระทัยไหมโอ้ขอโทษพระเจ้าที่ข้าพระองค์ไม่ได้รักเพื่อนบ้านข้าพระองค์ไปสาย เออ การกระทำบางอย่างนะครับมันก็พระเจ้าไม่พอพระทัยเราคิดออกแล้วก็ขอโทษพระเจ้าในเรื่องนั้น บางทีเราก็ทำในสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยด้วยคำพูดของเราเราไปพูดถากถางคนอื่นเราไม่หนุนใจคนอื่นเราสนุกกับการนินทาคนอื่นเราก็ขอโทษพระเจ้า บางทีเรามีท่าทีในใจไม่ถูกต้องเราอยากจะอวดบางอย่างเพื่อให้คนเห็นว่าเราเก่งเราอยากจะ ทำบางอย่างเพื่อให้คนชมว่าเรา ฉลาด เอ่อ บางทีเราก็ไม่อยากจะให้คนอื่นเนี่ย ดีกว่าเราก็เป็นท่าทีที่ที่ไม่ถูกต้องเราคิดถึงสิ่งเหล่านี้เราก็ขอพระเจ้ายกโทษให้กับเรา เราขอพระเจ้าล้างบาปให้กับเรา จริงๆแล้วเออผมก็เห็นว่าผมก็เห็นว่าเมื่อเมื่อผมทำอย่างนี้เนี่ยทุกๆวันผมก็ เห็นเสมอว่าผมทำอะไรไม่ดีบ้างผมก็ต้องขอโทษพระเจ้าที่ผมไม่ได้ สำแดงพระเจ้าพระบิดา อย่างดีพอให้กับลูกของผมพระเจ้าพระบิดาพระองค์ทรงโกรธช้าผมเป็นพ่อที่โกรธง่ายแล้วก็โกรธเร็ว ก็ขอพระเจ้าทรงยกโทษบาปที่ข้าพระองค์ไม่ได้ เป็นตัวแทนของพระเจ้าพระบิดาที่ดีพอให้กับลูกของข้าพระองค์ขอพระเจ้าทรงให้อภัย เออหลายๆครั้งผมก็ตัดสินคนจากภายนอก พระคัมภีร์ยากอบบอกว่าอย่าตัดสินคนจากภายนอก หลายๆครั้งผมก็ตัดสินคนจากภายนอก ก็ต้องขอพระเจ้าให้ให้อภัยนะครับ ก็เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เอง เออ ผมก็เราก็มีผมก็ตั้งกลุ่มเตะบอลนะครับ ชื่อกลุ่ม Tlc Soccer ก็ก็ไปเตะบอลกัน แล้วก็พอไปเตะมาเนี่ยเตะไปเตะมาวันหนึ่งก็มีคนเข้ามาดูที่สนามบอลแล้วก็ขอมาเล่นด้วย ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเนาะต่อมารู้ก็เห็นเขาเขาบอกว่าชื่อต่อยโอเค ก็เลยก็พี่ต่อยเพิ่งเพิ่งมารู้เมื่อวานว่าแกเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่คณะสัตวแพทย์ที่แม่เหียะเองนะครับไม่รู้ หมายกอล์ฟรู้จักหรือเปล่าแล้วก็เมื่อวานเนี่ยก็ก็พอไปเตะบอลอยู่ ก็มีคนหนึ่งนะครับเขาก็ใส่แว่นแล้วก็มาเล่นด้วยผมก็คิดไอ้นี่ใครเนี่ยเพราะเพราะพี่ต่อยเนี่ยเขาไม่ได้แนะนำว่าคนนั้นเป็นใคร แล้วคนนั้นก็ หยิบเอี้ยมปุ๊บใส่ปั๊บวิ่งลงลงมาในสนามเลยผมว่าไอ้นี่มันจะเกินไปละไม่ได้รู้จักกับเราอยู่ๆมาเล่นทำไมมันแย่อย่างนี้ไร้มารยาทกะว่าจะไปจะไปคุยกับเขาว่ามันไม่ไม่ถูกต้องนะครับปรากฏว่าอ๋อพอไปคุยเป็นเป็นก็เป็นอาจารย์ที่คณะสัตวแพทย์เหมือนกันและเป็นเพื่อนที่พี่ต่อยชวนมา แต่แต่สิ่งแต่สิ่งที่ผมเห็นก็คือ แต่ว่าสิ่งสิ่งที่ผมผมเห็นในตัวผมก็คือว่าผมเป็นคนตัดสินคนที่ภายนอกอย่างแท้จริงทำไมผมไม่เคยอยากจะมองเขาในแง่ดีว่าพี่ต่อยชวนเข้ามาเขาเป็นคนที่ เอออยากจะมาช่วยให้เรามีผู้เล่นครบไปถึงไอ้นี่ใครเนี่ยไม่รู้จักก็รู้สึกว่าพอเห็นเขาเนี่ยมองเขาในแง่ลบตัดสินไปเลยผมก็รู้สึกโอ้พระเจ้าขอโทษด้วยที่ผมตัดสินคนจากภายนอกไม่ได้ทำในสิ่งที่พระองค์สอนในยากอบ คือให้ไปรู้ไปคุยกับเขาก่อนให้รู้ว่าเขามาจากใครสิ่งที่ถูกต้องใช่ไหมเออพี่ชื่ออะไรพี่มาเล่นได้ยังไงเป็นเพื่อนใครผมน่าจะไปถามเขาก่อนสร้างความรู้จักก่อนที่ตัดสินทันทีว่าเขาเป็นคนที่ไม่ดีผมเห็นเขาได้ตัดสินละนิสัยไม่ดี ผมขอโทษพระเจ้าที่ผมตัดสินคนจากภายนอก ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามา หาพระเจ้าเราใคร่ครวญถึงสิ่งที่ที่เราได้รับแล้วโดยพระเยซูคือการยกโทษบาปใช่ไหมเราก็ใคร่ครวญเรื่องนี้โดยคิดถึงความบาปของเรา แล้วก็ขอโทษพระเจ้าในสิ่งเหล่านั้น แล้วเราก็ขอบคุณพระเจ้า ที่ข้าพระองค์ถูกชำระแล้วให้สะอาด เออผมว่าเราเราก็เหมือนแก้วนะครับใช่ไหมใส่นมใส่โอวัลตินแก้วมันเป็นคราบทุกครั้งที่เราเอ่อขอพระเจ้าชำระบาปยกโทษบาปก็เหมือนเรามาล้างแก้วมาขัดแก้วมันใสสะอาดเหมือนเดิมก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงยกโทษข้าพระองค์จากบาปเหล่านั้นข้าพระองค์ได้รับการชำระให้ให้บริสุทธิ์แล้ว แล้วเมื่อเราทำอย่างนี้นะครับเมื่อเมื่อเราทำอย่างนี้เนี่ย สิ่งที่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยจะยืนยันกับเราว่าเราเป็นคนที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริงมันจะให้ความมั่นใจในชีวิตว่าเราบริสุทธิ์ต่อหน้าพระเจ้าพระเจ้าจะอวยพรเราเพราะว่าเราบริสุทธิ์จริงๆแล้วเนี่ยที่เราบริสุทธิ์พระเจ้าอวยพรเราไม่ใช่ด้วยการกระทำของเราแต่เพราะว่าเราเชื่อว่าเราเราได้รับการชำระจากพระเยซูแต่ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เนี่ยพระวิญญาณจะไม่ทำให้เรา รู้สึกว่าเราบริสุทธิ์เราจะมีชีวิตโดยการถูกหลอกหลอนจากความบาปของเราในอดีตตลอดเวลาแล้วเราจะไม่มีความเชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรเราให้สิ่งที่ดีกับเรา ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าพอเรามาใคร่ครวญถึงการให้อภัยบาปจากพระเจ้าเนี่ยมันดีมากมายพระวิญญาณจะทำงานให้เรามั่นใจในความบริสุทธิ์ของเราครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ที่เรารู้ว่าเราได้รับแล้วเมื่อเรามาเชื่อในพระเยซูก็คือเรารับพระคุณ เช่นเดียวกันถ้าเราไม่ใช้เวลาใคร่ครวญถึงพระคุณของพระเจ้าที่มีในชีวิตเราพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ช่วยอะไรเราไม่ได้แต่เมื่อเราใคร่ครวญถึงพระคุณของพระเจ้าที่มีในชีวิตเราพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้เรามั่นใจให้เราแน่ใจในพระคุณของพระเจ้าและเราจะมั่นใจว่าอนาคตมันจะดีแน่ๆพระเจ้ามีสิ่ง ที่ดีกว่านี้รอเราอยู่เพราะพระคุณของพระองค์และเราจะมีความเชื่อในพระคุณก็เมื่อเราใคร่ครวญถึงพระคุณของพระเจ้าในชีวิตเราแล้วพระวิญญาณถึงจะทำการ confirm กับใจของเราว่า เราอยู่ภายใต้พระคุณอันยิ่งใหญ่จริงๆ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะครับ ใจของเราจะบอกเราใจของเราจะหลอกลวงเราว่าชีวิตเราเนี่ย ก็ได้แค่นี้แหละเพราะว่าพระเจ้าจะไม่สำแดงพระคุณแก่เราหรอก เมื่อเมื่อผมเริ่มมาใคร่ครวญถึงพระคุณของพระเจ้า พระคุณก็คือสิ่งที่ที่ดีมากๆที่ผมไม่ควรจะได้รับแต่พระเจ้าให้กับผมไม่ว่าจะเป็นความรอดการให้อภัยบาปเมื่อผมเริ่ม ใคร่ครวญถึงพระคุณของพระเจ้าผมก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาคาร TLC ศิษยาภิบาลมากมาย เป็นสบแต่หนุ่มจนแก่ทำเครียดมากในการหาทุนสร้างตึก ผมมาที่นี่ตึกก็สร้างเสร็จแล้วเป็นพระคุณของพระเจ้าโดยแท้ หลายๆครั้งเนี่ยเออพอพอผมไม่ใคร่ครวญถึงคุณของพระเจ้าผมก็รู้สึกหงุดหงิดที่อาคารของเรามีปัญหาตลอดเวลาแต่ว่าพอผมเริ่มใคร่ครวญถึงพระคุณก็รู้สึกอัศจรรย์ใจที่ว่าผมซึ่งเป็นศิษยาภิบาลหน้าละอ่อนอะไรอย่างนี้นะครับไม่ค่อยมีประสบการณ์เข้ามาถึงพระเจ้าก็ให้ตึกอันใหญ่ๆมา เป็นพระคุณของพระเจ้าผมเริ่มเห็นพระคุณของพระเจ้า ที่พระเจ้าได้ให้ภรรยากับผมเนาะซึ่งเป็นคนที่ทนผมได้ในสิ่งที่ที่ไม่ดีนะครับก็ผมก็ไม่คิดว่าคนอื่นจะทนความไม่ดีของผมได้เท่ากับเปิ้ล เออขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ให้นาธานกับผมขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้านำคนดีๆเข้ามาสนับสนุนผมในชีวิตผมขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าดูแลสามารถส่งลูกไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์ได้ ก็พระเจ้าประทานเงิน ก็ขอบคุณพระเจ้าถึงพระคุณที่พระเจ้าให้มาทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันพระวิญญาณก็ก็เริ่ม confirm ในใจว่าในอนาคตพระคุณจะยิ่งใหญ่กว่านี้แน่เตรียมใจไว้ได้เลย แต่ถ้าไม่ใคร่ครวญถึงพระคุณของพระเจ้า เราก็จะลืมพระคุณทั้งใน อดีตและก็ปัจจุบันแล้วเราก็จะกังวลใจในอนาคตเราจะเห็นแต่สิ่งที่มันจะแย่ลงในอนาคต สิ่งที่เอ่อ พระเจ้าให้เราแล้วอีกอย่างนึงนะครับก็คือเรารับการเปลี่ยนแปลงจากพระวิญญาณ เมื่อเอ่อในเอเฟซัสบอกว่าพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงเรามากกว่าที่เราจะคิดหรือจินตนาการได้พอเราไม่ใคร่ครวญถึงเรื่องนี้นะครับสิ่งที่เราจะเห็นก็คือเราเห็นแต่ ความแย่ในนิสัยของเราแต่เมื่อเราใคร่ครวญถึงการที่พระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงเราไปแล้วพอผมเริ่มมาใคร่ครวญเรื่องนี้ผมเห็นว่าเมื่อก่อนผมขี้เหนียวผมเห็นแก่ตัวผมเห็นนิสัยหลายอย่างที่เปลี่ยนไปเมื่อก่อนเนี่ยผมอยากจะให้คนเนี่ยยอมรับมากๆผมมีความอยากให้คนยอมรับในตัวผมมากเมื่อผมอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยพอศิษยาภิบาลสอนเสร็จผมก็ไปถามเขาด้วยคำถามที่มันดูเจ๋งๆเท่ๆแล้วคนก็จะบอกโอ้โหไอ้นี่ฉลาดเป็นบ้าเก่งจริงๆเลยนะครับมันเป็นความอยากได้รับการยอมรับจากคนอื่นซึ่งซึ่งมันมันหายไปแล้วนะครับช่วงหลังนี้ผมเริ่มผมผมไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วเพราะว่าผมเห็นว่าพระเจ้าเปลี่ยนแปลงผมผมทำอะไรเหยๆผมก็รู้สึกโอเคเพราะว่า ไม่ต้องมีใครมายอมรับก็ได้ผมเห็นถึงการที่พระเจ้าเปลี่ยนแปลงผมในอดีตที่ผ่านมาผมขอบคุณพระเจ้าแล้วผมก็ได้รับการทำให้มั่นใจจากพระวิญญาณว่าพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงผมมากขึ้นไปอีกเพื่อที่จะใช้ผมมากขึ้นเพื่อที่จะอวยพรผมมากขึ้นไปอีก แต่ถ้าเราไม่ใคร่ควรในเรื่องนี้นะครับพระวิญญาณก็จะไม่ทำงานในใจของเราเราจะรู้สึก ท้อแท้เพราะเห็นแต่สิ่งที่แย่ๆในชีวิตเราครับ เมื่อเรามา เชื่อพระเจ้าพระเจ้าก็ให้ของประทานกับเราคือความสามารถในการรับใช้พระเจ้าในการรับใช้ผู้อื่น ผมก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ใช้ผมได้ให้ของประทานในการสอนหลายคนก็มาขอบคุณที่สิ่งที่ผมสอนเป็นประโยชน์กับเขา ถ้าถ้าเราได้ใคร่ครวญว่าพระเจ้าได้ของประทานอะไรกับเรานะครับก็ช่วยให้เราเห็นถึงคุณค่าของเรา พระวิญญาณจะช่วยให้เราได้เห็นว่าเราเนี่ยมีคุณค่ามากในคริสตจักร จะช่วยเราขอบคุณพระเจ้าช่วยเราอยากจะเป็นพระพรมากขึ้นแก่คนอื่น ดังนั้นเมื่อเมื่อเราได้ใคร่ครวญถึงสิ่งที่พระเจ้าได้ให้เราแล้วผ่านทางพระเยซูเมื่อเราเชื่อเนี่ย พระวิญญาณจะร่วมทำงานไปด้วยแล้วก็ทำงานในใจของเราทำให้เรามีพลังชีวิตมีความมั่นใจในชีวิตมีความปลอดภัยมีความเชื่อมีความหวังซึ่งสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าเราไม่ได้ใช้เวลากับพระเจ้าแล้วก็ใคร่ครวญเรื่องนี้ครับ แล้วก็มีสิ่งอื่นๆอีกนะครับอันนี้ผมผมให้มาดูเป็นแค่ตัวอย่างว่าอะไรบ้างที่เราน่าจะทำเมื่อเรามา ใช้เวลาพระเจ้าแล้วก็ใคร่ครวญถึงสิ่งที่พระเจ้าได้ทำแล้วเมื่อเรามาเชื่อพระเยซู เออผมก็ยกตัวอย่างมาสักสามสี่อย่างก็คงจะมีอีกมากมายนะครับที่พี่น้องจะค้นหาได้จากพระคัมภีร์ ต่อมานะครับเมื่อเราใช้เวลากับพระเจ้า เราได้ทำสิ่งสิ่งเบอร์หนึ่งไปแล้วเราต้องทำสิ่งเบอร์สองต่อไปเราขอการช่วยเหลือจากพระองค์ในสิ่งที่จำเป็นเพื่อดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้าและรับใช้พระองค์เราขอพระเจ้าให้สิ่งที่จำเป็นกับเราเพื่อเราจะดำเนินชีวิตในทางของพระองค์ได้เพื่อเราจะรับใช้พระองค์ได้ เราไม่ได้ขอในสิ่งที่เราอยากจะได้เพราะว่า เรารู้สึกโลภเพราะเราคิดว่าถ้ามีสิ่งนี้แล้วเราจะรู้สึกไม่ด้อยกว่าคนอื่นเราไม่ได้ขอชื่อเสียงหรือการยอมรับนับถือเพราะว่า มันจะ เอ่อทำให้เราดูดีในสายตาคนอื่นแต่เราขอพระเจ้าในสิ่งที่เราเห็นว่ามันจำเป็นกับเราที่เราจะที่มันจะช่วยให้เราดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้าได้แล้วก็รับใช้พระองค์ได้ ตอน ตอนที่กษัตริย์โซโลมอนนะครับเขาอธิษฐานขอพระเจ้าเขารู้ว่าพระเจ้าเนี่ยได้ให้คนในประเทศของเขาให้เขาดูแล โซโลมอนก็บอกพระเจ้าข้าพระองค์ขอปัญญาเพื่อจะดูแลคนเหล่านั้นได้จะเห็นว่าเขาขอในสิ่งที่เขาเห็นว่าเขาเนี่ยจำเป็นเพื่อจะรับใช้พระเจ้าได้พระเจ้าก็พอใจมากพระเจ้าก็ให้เลยนะครับ เมื่อเมื่อเมื่อเราได้ขอพระเจ้าในสิ่งที่เราเห็นว่ามันจำเป็นเพื่อจะดำเนินในทางของพระเจ้าได้เพื่อจะรับใช้การงานของพระเจ้าได้พระเจ้าก็จะให้เลยโดยไม่รอช้า ถ้าเราจะขอพระเจ้าที่มี ยานพาหนะที่ดีเพื่อจะทำงานประจำวันที่พระองค์ได้มอบให้ได้ดีถ้าเราขอเงินที่จำเป็นแต่ละเดือนเพื่อจะดูแลตัวเราและคนที่พระเจ้าให้เราดูแล ถ้าเราขอคนที่เราเนี่ยไว้ใจได้ขอพระเจ้าจัดเตรียมใครบางคนที่ข้าพระองค์ไว้ใจได้ที่เพื่อข้าพระองค์จะสารภาพบาปให้เขาฟังเพื่อข้าพระองค์จะ พูดถึงปัญหาชีวิตความไม่ดีของข้าพระองค์ให้เขาฟัง ขอพระเจ้าจัดเตรียมคนเหล่านั้นให้มันจำเป็นกับข้าพระองค์ในการดำเนินชีวิตในทางของพระองค์ ขอพระเจ้าให้ปัญญากับข้าพระองค์ในการเลี้ยงลูกในการเป็นภรรยาที่ดีในการเป็นสามีที่ดีขอพระเจ้าให้ปัญญากับข้าพระองค์ในการดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นกับเรา เมื่อเราใคร่ครวญแล้วว่าเรามีความอะไรบ้างที่เราจำเป็นที่ที่ควรจะมีเพื่อจะดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้าได้เพื่อจะรับใช้พระเจ้าได้ผมก็เห็นว่าพระเจ้าจะไม่รอช้านะครับและพระเจ้าก็เพิ่งทำสิ่งนี้กับผมด้วย เออ ก็เล่าให้น้องฟังนะว่าช่วงนี้ผมก็อยู่ในฤดูกาลที่มันหนักชีวิตคือผมเป็นไมเกรนผมก็อธิษฐานพระเจ้าพระเจ้าถ้าผมจะรับใช้พระเจ้าได้นะ ไมเกรนมันต้องหายแล้วพระเจ้า ขณะที่ผมใช้เวลาพระเจ้าในวันหนึ่ง พระเจ้าได้ทำให้ผมเนี่ยเห็นอะไรบางอย่างที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตผมผมตกใจมาก พระเจ้าบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เครียดมาก คือผมไม่เคยคิดเลยนะว่าผมเป็นคนเครียดผมไม่เคยรู้สึกผมก็คิดว่าที่ผมเป็นไมเกรนเพราะว่ามันเป็นเรื่องอาหาร ผมคิดว่าอาหารเนี่ยมีปัญหา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ผมเป็นไมเกรนความเครียด สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พระเจ้าทำให้พระเจ้าทำให้ผมเห็นว่าผมเนี่ยมีปัญหาไมเกรนเพราะความเครียด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาหารแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ คือเมื่อก่อนผมไม่เคยรู้เลยว่าผมเป็นคนเครียดเพราะว่าเออผมเนี่ยจริงๆผมเป็นคนขี้โมโห รถติดก็โมโห เนี่ยเฮ้ย เลือกถนนผิดดันไปเลือกถนนที่มันรถเยอะก็โมโห เอ่อนาธานงอแงลูกตื่นช้าก็พานาธานโรงเรียนสายก็โมโหผมโมโหกับทุกเรื่อง แต่ว่าไอ้ความโมโหเนี่ยมันมีแค่แป๊บเดียวคือเนี่ย โมโหมากพานาธานไปส่งโรงเรียนนาธานไปสายก็โมโหกลับถึงบ้านความโมโหก็หายไปผมก็เลยลืมไปว่าผมมีความเครียดคือผมเป็นคนที่โมโหมากเครียดมากแต่เป็นช่วงสั้นๆแล้วก็ลืมไปผมไม่เคยเห็นมาก่อนว่าผมเป็นคนเครียดแต่เมื่อใช้เวลาพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าเริ่มเปิดเผยเออผมเป็นคนเครียดฮะผมรู้สึกตกใจมากชีวิตผมผมเครียดขนาดนี้เลยเหรอนี่นะครับ ใช่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ข่าวนี้คือว่าผมก็เริ่มที่จะจัดการเรื่องความเครียดของผมพยายามจะไม่เครียดเออ ที่ผ่านมาเนี่ยพอผมไม่รู้เรื่องนี้เนาะ ผมเริ่มเอ่อ เช่นอ่ะผมผมผมเตรียมคำเทศผมก็เตรียมสอนก็เตรียมไปเตรียมหนักๆเริ่มเครียดนะครับแล้วก็เริ่มปวดหัวเฮ้ยปวดหัวเมื่อเช้ากินอะไรผิดแน่เลยทำเตรียมต่อไป กลับไปนอนปวดหัวกินยาโหวันนี้ไม่รู้กินอะไรผิด แต่พอแต่พอแต่พอพระเจ้าเริ่มบอกมันเป็นความเครียดนะมันปุ๊บปวดหัวปุ๊บเลิกไปกินไปทำอะไรต่อไปแล้วมาทำต่อ แล้วแล้วที่ผ่านมาผมเห็นว่าผมสะสมความเครียดมาก เออ แล้วก็ผมฝืนตัวเองในการทำสิ่งที่ผมไม่ชอบมาก เออมีมีสิ่งหนึ่งที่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 ผมต้องทำก็คือเขียนเขียนจดหมายข่าวนะครับให้เพื่อนๆที่อธิษฐานเผื่อผมเนี่ยเขารู้ว่าเขาต้องอธิษฐานเผื่อเรื่องอะไร เช้าหนึ่งผมก็จะคิดแค่คิดว่าจะต้องทำเรื่องนี้ ผมก็ปวดหัวขึ้นมาเลยก็เลยรู้ว่าเฮ้ยเราเครียดกับเรื่องนี้นะเราทำมันไม่ได้ก็พักไว้ ก็ก็รู้สึกว่าชีวิตมันดีขึ้นเนาะแล้วพอผมผมก็เลย เริ่มเข้าใจว่าผมมีปัญหาเรื่องความเครียดก็เลยเริ่มไปกินในสิ่งที่เราคิดว่าเรากินไม่ได้เมื่อก่อนก็มันก็กินได้ฮะ ใช่ มันก็กินได้นะเออแต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยวันนั้นคือเมื่อก่อนผมคิดว่าผมกินไข่ไม่ได้เดี๋ยวปวดหัว พอมาพระเจ้าเปิดเผยว่าเครียดนะก็เลยกินไข่ดาวไปสองใบก็โอเคฮะ แต่ทีนี้เนี่ยคือคือถ้าเกิดผมไม่พึ่งปัญญาจากพระเจ้าผมคงไม่รู้ว่าคงปวดหัวไปจนตายนะครับแต่เห็นว่าเมื่อผมเริ่มทำในในข้อสองเนี่ยคือขอการช่วยเหลือจากพระเจ้าในสิ่งที่ผมเห็นว่ามันจำเป็นเพื่อผมจะดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้าเพื่อจะรับใช้พระเจ้าได้พระเจ้าก็เริ่มพูดกับผม เออ เดี๋ยวนี้ก็เริ่ม เริ่มกังวลว่าจะเครียดก็เลยเฮ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ แต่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 สิ่งที่น่าสิ่งที่ดีใจมากก็คือว่าเออสองสองวันที่ผ่านมาผมก็ก็ไม่ต้องกินยาไมเกรนนะครับที่ที่ผ่านมากินวันเว้นวันหรือว่ากินทุกวันคือไม่กินสองวันต่อกันเนี่ยเป็นชัยชนะละนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้า เออ เมื่อเมื่อเราทำข้อสองจบไปแล้วนะครับก็ถึงจะทำข้อสามลองอ่านพระคำสักหนึ่งย่อหน้า ลองอ่านพระคำสักหนึ่งย่อหน้าพระคัมภีร์แล้วก็แล้วก็สรุปความว่าเราอ่านอะไรไป พระเยซูบอกว่าพระคำเนี่ยเป็นอาหารมนุษย์จะดำรงชีวิตด้วยอาหารอย่างเดียวก็ก็ไม่ได้ต้องดำรงชีวิตด้วยพระคำของพระเจ้าด้วยเพราะว่าพระคำเนี่ยเป็นอาหารพระคำเนี่ยเป็นอาหารของวิญญาณของเรา เราอย่าลืมว่ามนุษย์เนี่ยเรามีทั้งวิญญาณจิตใจแล้วก็ร่างกาย ถ้าเกิดเราพยายามจะรักตัวเองด้วยการนอนให้พอพักผ่อนให้พอกินอาหารดีๆคบเพื่อนดีๆเรากำลังรักตัวเองแค่ระดับร่างกายและจิตใจแต่เรายังไม่ได้รักตัวเองในระดับวิญญาณเลยเราจะรักตัวเองในระดับวิญญาณก็ต่อเมื่อเราอ่านพระคำสักหนึ่งย่อหน้าแล้วสรุปความ นะครับ แล้วถ้าเกิดเราอ่านสักหนึ่งย่อหน้าแล้วสรุปความยังไม่ได้เรียนรู้อะไรก็ไม่เป็นไร อ่านเสร็จสรุปความเสร็จโอเคพี่น้องรู้ไหมว่า ถ้าทำอย่างนี้ตอนเช้าเนาะ ในเวลาที่เราไม่รู้ตัว พระเจ้าจะมาเยี่ยมเยียนเรา แล้วก็จะเอาสิ่งที่เราอ่านไปเมื่อเช้าเนี่ยสอนเราบางอย่างนะครับ พระเจ้าก็จะเข้ามาเมื่อเราไม่รู้ตัวสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมบ่อยมากเราอาจจะอ่านพระคำช่วงที่พระเยซูมารักษาคนผีเข้ารักษาเสร็จหมูตกน้ำ สองพัน ตัวพระเยซูก็จากไปโอเคสรุปความคือพระเยซูรักษาคนผีเข้ารักษาเสร็จหมูตกน้ำ สองพัน ตัว อะไรเนี่ยสรุปความเสร็จยังไม่รู้เรื่องอะไรก็ทำงานไป บางทีตอนที่กำลังกินกาแฟยามบ่ายพระวิญญาณมาเยี่ยมเยียนเออพระเจ้าแคร์เรื่อง ร่างกายมากกว่าทรัพย์สินแฮะเออ คนนั้นหายพระเยซู happy หมูตกน้ำไป สองพัน ตัวพระเจ้าไม่ได้แคร์อะไรหมูมันคือทรัพย์สินของคนเลี้ยงหมูแล้วฉันล่ะฉันเอาแต่ทำงานไม่ค่อยแคร์ร่างกายของฉัน พระวิญญาณก็จะมาเยี่ยมเยียนเราในช่วงที่เราเผลอๆนะครับดังนั้น ทำข้อสามอ่านพระคำสักหนึ่งย่อหน้าและสรุปความ พวกเราเนี่ยมองไปทำได้สบายมากนะครับ สรุปความแล้วยังไม่ต้องยังไม่ได้เรียนรู้อะไรก็ไม่เป็นไรให้เรารู้ไว้ว่าเมื่อเราอ่านเนี่ย เรากำลัง ให้อาหารแก่วิญญาณของเราแล้วช่วงที่เราเผลอๆพระวิญญาณจะเข้ามาเยี่ยมเยียนเราใช้สิ่งที่เราอ่านและสรุปความไปเมื่อเช้าเนี่ยพูดกับเราครับ และอันที่สี่ ผมก็มักจะจบโดยการนมัสการสรรเสริญพระเจ้าเรานมัสการสรรเสริญพระเจ้าโดยการบอกว่าพระองค์เนี่ยดียังไงจากใจนะครับเราอาจจะคิดว่าเออถ้าจะนมัสการจะต้องเล่นกีตาร์เป็นร้องเพลงเป็นก็ก็ไม่ไม่เห็นเป็นไรนะครับไม่ต้องเห็นเปิ้ลเนี่ยเปิด YouTube นมัสการทุกวันเลยนะครับ ก็ เออผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งร้องเพลงก็ไม่เป็นนะครับเขาก็นมัสการโดยคำพูด สรรเสริญพระเจ้าอย่างนั้นอย่างนี้ การนมัสการพระเจ้าก็เป็นสิ่งที่ทำให้พระเจ้าพอพระทัยนะครับหลายครั้งผม นมัสการพระเจ้าส่วนตัวเนี่ย คือคือคือเมื่อเรามานมัสการพระเจ้าที่โบสถ์ก็ดีมากนะครับแต่ก็ให้รู้ว่าเพลงที่ใช้เนี่ยเป็นเพลงที่พระเจ้าอยากให้ผมร้องอาจจะไม่ใช่เพลงที่พระเจ้าอยากให้เราร้องก็ได้ แต่ว่าเมื่อเรานมัสการส่วนตัวเนี่ยพระวิญญาณจะกระตุ้นว่าควรจะร้องเพลงไหนดีและพระเจ้าจะใช้เพลงนั้นเนี่ยทำงานกับกับใจของเราหลายครั้งเนี่ยเมื่อผมนมัสการส่วนตัว ไม่รู้อะไรพระเจ้าก็นำผมมาร้องเพลงนี้ร้องไปหลายรอบเป็นสิบยี่สิบรอบร้องไปน้ำตาไหลไปได้รับการฟื้นฟูจิตใจจากพระเจ้า ดังนั้นนะครับเออผมก็ อยากจะให้หนุนใจให้พวกเรารักตัวเองรักตัวเองโดยการให้สิ่งที่ดีที่สุด กับกับเราคือการใช้เวลากับพระเจ้าเพราะสิ่งนี้เนี่ยดีไปถึงระดับวิญญาณของเรา การให้ตัวเองในระดับที่ดีในสิ่งที่ดีระดับร่างกายและจิตใจเนาะเช่นกินอาหารที่ดีคบเพื่อนดีๆก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่ขาดไม่ได้แต่อย่าลืมว่าเรามี วิญญาณด้วยถ้าเราไม่ได้ใช้เวลาพระเจ้าเราไม่ได้ให้สิ่งที่ดีกับเราเข้าไปถึงระดับวิญญาณนะครับเมื่อเมื่อพระเจ้ามาทำงานกับเราเนี่ยพระเจ้าจะแตะต้องวิญญาณของเราแล้วมันจะออกมาจากข้างในไหลมาข้างนอกเราจะเป็นคนที่กระตือรือร้นมีความสุขมีความชื่นชมยินดีมีความปลอดภัยมีความมั่นคงมีความหวังมีความเชื่อ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้เมื่อเราได้ให้สิ่งที่ดีกับตัวเราที่ดีที่สุดสำคัญที่สุดก็คือการใช้เวลาพระเจ้าแล้วก็ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับสี่ข้อ เราเราทำสี่อย่างนี้เนี่ย ผมเชื่อว่า จะเกิดผลดีจริงๆผมพูดได้จากประสบการณ์ของผมเอง ก็ให้เรา เดี๋ยวก็คือว่าก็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 รู้นะครับว่าว่าพระเจ้าอยากจะให้เรารักคนอื่นแต่หลายครั้งเนี่ยผมผมเห็นว่าเราก็รักคนอื่นไม่ค่อยได้หรอกผมเองก็ก็รักคนอื่นไม่ได้เท่าที่ผมอยากจะรักเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้รักตัวเองเพียงพอยังไม่ได้ให้สิ่งที่ดีกับตัวเองเพียงพอคือผมก็ละเลยการใช้เวลากับพระเจ้านะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน